เปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์ เพิ่มผู้รับผลประโยชน์ และลดจำนวนผู้รับผลประโยชน์ทำได้ไม่ยาก ติดตามรับชมรับฟังจากคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องอสส และอสม จากทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยเลยนะครับที่รับฟังหมอชาติอยากเล่าในวันนี้ครับหมอชาติจะมาคุยเรื่อง การเพิ่มผู้รับผลประโยชน์ การลดจำนวนผู้รับผลประโยชน์หรือที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์นั่นเองนะครับ ผลประโยชน์อะไรครับผลประโยชน์ฌกสอสมนะครับทำได้ไม่ยากครับพี่น้องอสสอสมครับ ท่านก็จะต้องมีแบบฟอร์มหนังสือขอเปลี่ยนแปลงแก้ไขเพิ่มเติมผู้รับเงินสงเคราะห์นะครับของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเอกสารที่ดาวน์โหลดสามารถไปดาวน์โหลดที่หน้าเว็บฌกสอสมได้หรือว่าท่านจะดาวน์โหลดจากลิงก์ที่หมอชาติวางไว้ใต้คลิปนี้ก็สามารถดาวน์โหลดไปแล้วเขียนเอกสารได้เลยนะครับ การเขียนเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ ท่านจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขอย่างไรเช่นจะเพิ่มจะลด นะครับก็สามารถทำได้เลยในเอกสารนะครับจะบอกว่าท่านจะเพิ่มผู้ใดเป็นผู้รับผลประโยชน์นะครับหรือว่าจะลดจำนวนผู้ใด นะครับที่ จะไม่ให้รับผลประโยชน์แล้วนะครับก็สามารถที่จะดำเนินการได้ครับท่านก็จะต้องดำเนินการดังต่อไปนี้นะครับ ท่านจะต้องเขียนแบบฟอร์ม แล้วท่านก็จะต้องลงนามพอลงนามเสร็จแล้วท่านก็จะต้อง เอาเอกสารฉบับนี้ไปให้เจ้าหน้าที่รพสตลงนามด้วยนะครับลงนามเป็นพยาน และหลักฐานเอกสารที่จะต้องส่งไปพร้อมก็คือ เอกสารสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของพี่น้องอสมอสสนั่นเองที่เป็นสมาชิกรับรองสำเนาถูกต้องนะครับแล้วก็เอกสารของเจ้าหน้าที่รพสต นะครับบัตรประชาชน ก็ เซ็นรับรองสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็จะเป็นเอกสารของสมาชิกที่เราเพิ่มเราลดนะครับถ้าเพิ่มเข้าไปนะครับถ้าเพิ่มเข้าไปก็จะต้องเขียนรายละเอียดด้วยนะครับว่า ให้ติ๊กรายละเอียดด้านในเอกสารนะครับว่าถ้าท่านจะเพิ่ม กรณีผู้รับผลประโยชน์รายใหม่นี้นะครับ ท่านจะให้ เป็นผู้รับผลประโยชน์ที่ได้รับเงินสงเคราะห์สัดส่วนเท่าไหร่สามารถเลือกได้นะครับหรือจะหารเฉลี่ยเท่าๆกันก็ได้นะครับ โดยผู้รับเงินสงเคราะห์นะครับเพิ่มจำนวนนี้ เราก็จะส่งเอกสารเราเพิ่มไปหนึ่งคนสองคนก็จะต้องส่งเอกสารเท่ากับจำนวนที่เราจะเพิ่มไปนะครับเอกสารที่ต้องส่งก็คือสำเนาบัตรประชาชนและสำเนาหน้าสมุดธนาคารธกสนะครับ แล้วก็ส่งไปที่สมาคมฌกสอสมนะครับแต่เดี๋ยวนี้นะครับ มีช่องทางนะครับมีช่องทาง ก็คือท่านอาจจะทำเอกสารเสร็จแล้วท่านก็ไป ฝากไว้ที่รพสต จากนั้นรพสตก็จะดำเนินการฝากไปยังอำเภออำเภอก็จะส่งต่อไปยังศูนย์ประสานงานฌกสอสมของจังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับมีทุกจังหวัดแล้วนะครับ มีศูนย์ประสานงานที่จังหวัดเดี๋ยวจังหวัดก็จะดำเนินการ จัดส่งไปให้นะครับแต่ว่าถ้าท่านบอกว่า อาจจะช้าหรือจะลำบากเขานะครับท่านก็สามารถที่จะ พับเอกสารใส่ซองจ่าหน้าถึงสำนักงานฌกสอสมได้เลยนะครับซึ่งที่อยู่สำนักงานฌกสอสม ผมได้วางไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับแล้วก็ท่าน สามารถที่จะดูในคลิปนี้ก็ได้นะครับผมก็ให้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเขียนจดหมายแล้วก็ส่ง อี เอ็ม เอส ไปถึงสมาคมเดี๋ยวเจ้าหน้าที่รับเอกสารก็จะรีบดำเนินการให้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าไม่ยุ่งยากเลยนะครับ นะครับถ้าท่าน จะเปลี่ยนแปลงจะเพิ่มหรือลดนะครับท่านก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับผู้รับผลประโยชน์ฌกสอสมครับพี่น้องอสมครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติด้วยนะครับท่านก็จะได้ไม่พลาดทุกคลิปเลยนะครับที่หมอชาติจะนำมาฝากพี่น้องอสมในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ